สวัสดีครับ พบกันช่วงค่ำๆนะครับผม พบกับเราครับช่องน้องทรายทอง Family ครับอ๋อไปไหนนะคุณแม่ พบกันช่วงค่ำๆครับวันนี้ โอ้เสบียง
ใบไผ่มาแล้วใบไผ่มาแล้ว
เสบียงไม้ไผ่ครับผม เสบียงไม้ไผ่เรา มีไม้ไผ่แล้วก็มีหญ้าครับ คุณแม่ได้กล่องอะไรมาไปดูคุณแม่
นะคะสวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ใจเย็น
จ้ะ
หันหน้าหันหน้านี้ โอเคครับผม ได้กล่องอะไรมากอดคือได้
ของอันนี้ก็เป็นของฝากจากคุณแม่แม่หนึ่งนะคะแม่หนึ่งคนที่นี่
อ๋อคุณแม่หนึ่ง คุณแม่หนึ่งสุดาพรใช่ไหมครับ
ฝากวิตามินซีมาให้น้องสายทองนะคะ
Okay.
เอากราบขอบคุณเลยครับ
บอกว่า สี่กระปุกนะคะจ้าขอบคุณค่ะ
กราบขอบคุณ กราบขอบคุณแม่หนึ่งมากๆเลย
ก็ขอให้คุณแม่หนึ่งมีแต่โชคดีดวงดีนะคะมีโชคมีลาภนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะหนูสายทองสวัสดีครับ
<laughs>
นะคะ
เอาแกะแกะ
อืม
แกะดูเลยคุณแม่
เดี๋ยวคุณแม่จะเก็บให้ดูนะคะ
อันนี้เป็นกล่องวิตามินซีนะครับไม่ต้องลุ้นนะครับนี่
จ้า
โอ้
อุ้ยอยากจังเลยจะได้กินแล้วจะได้กินแล้วหนูจะได้กินแล้ว
หิวแล้ว
ได้กินของฝากแล้วนะคะ นะคะนะคะ นะคะนะคะ
โอ้
นะคะ
ห่อมาอย่างสวยเลย
นะคะ
โอ
นี่ค่ะ
้
วิตามินซีน้องทรายทองนะคะของคุณแม่หนึ่งนะคะ กินสีอะไรดีคะมีสีส้มกับสีม่วงนะคะ
กินสีส้ม
ตาเอ๋อุ้ยอาจารย์ไปทาง ไปทางนู้นดิ อยากจังเลย
หิวแล้ว
หนูจะได้กินแล้วค่ะ
แกะชิมเลยคุณแม่
เดี๋ยวชิมเลยนะคะ
สี่กระปุกครับผม
แกก็ขอบคุณมากๆนะคะคุณแม่หนึ่งนะคะ ที่เอ็นดูน้องทรายทองมาตลอดเลยนะคะ หนูอา ไปบอกพ่ออีกแล้วไปบอกพ่อแล้ว
ตัดเลยคุณแม่ตัดเลย
วันนี้มีอะไรไปฟ้องพ่อมั่งตอนกลางวันฮะ บอกบอกคุณแม่
เออ
เอฟ ซี หนูสิ
อะไรคุณแม่ เฮ้ยฟองอะไร
ต้องให้คุณพ่อพูดเอง
เออ แต่แบบนี้ต้องไปสัมภาษณ์คุณพ่อ
<laughs> ถามค่ะคุณพ่อเลยว่าน้องสายทองเป็นอะไรกับคุณแม่บางทอง แล้วไปฟ้องพ่อ
เป็นยังเหรอ
แม่เหยียบเปียงแม่เหยียบมือ
ฮะ
แม่เหยียบงวง แม่เหยียบงวง
คุณแม่เหยียบ
อืมเหยียบงวง
เหยียบงวงทรายทอง
อืม ร้องโอกเลย
<laughs>
เจ็บไหมเนี่ยช้ำเลย
ไหนตรงไหน ปลายมือ
นี่ดิ อืม อืม อืม
แม่เหยียบมือ ฟ้องฟ้องพ่อเลยบ่
พ่อเป่าหรือยังเป่าหรือยังเป่าเข้ามาให้พี่เป่าวิ่งมาเลย
อืม พอแล้วพอยังมั้ง ฟ่วง
ไม่ได้ทำคลิปไว้มาเป่ามาเลยวิ่งมาเลยวิ่งจากนู่นวิ่งมาจากแม่เลยวิ่งมาหาพ่อเลย
ฟ่วง
มาบอกพ่อว่าแม่ทำหนู
อืม
ไม่เหยียบมือหนู
อู้แม่ทำหนูบ่ลูกนะถ้าไม่นั่งนะเบอร์เป่าเพียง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 หายแล้วหายแล้ว พี่จาป้อนหนูเร็ว
โอ้ ทำไมอยู่ในควันอย่างนั้นนะคุณแม่
พี่จาจะป้อนเองป้อนคุณแม่ไม่จะป้อนคุณแม่เออไม่ใช่ทำ
ไปไปบอกคุณแม่
แม่ป้อนเองก็ได้ไม่ใช่ทำป้อนน้อง
ป้อนน้องเลยพี่จ้าป้อนน้อง
โอ้คือจกไปได้กัน
เย้ใกล้ๆหนูหน่อยใกล้ๆหนูหน่อย
จ้าใกล้หนูหน่อยนะหนูคานใส่แล้วนะพี่จ้าช้าชักช้าเลยพี่จ้า ไม่ทันใจสายทองเลย
อ่ะยิ้มหน่อยพี่จ้ายิ้มหน่อย
ครับ อืม อร่อยไหมคะเออกินเรื่อยๆนะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่หนึ่งนะครับ
ยังเหลือเอาอีกเอาอีกว่ะ
ขอบคุณที่ ส่งวิตามินซีมาให้นะครับผม
ผมคือพูดแห้งแท้
อร่อยไหม อร่อยบ่
เราจะกินไหมล่ะคะ ก็ให้คุณพ่อจัดการแล้วแบบบ้อน อืมอร่อยมากเลย
อร่อยอร่อย
อืม
อร่อยจังเลย
ไหนเมื่อคืนคอคอเป็นไงเมื่อคืน อยู่ดีไหมคุณพ่อคอก
อยู่แล้วอยู่แล้ว
สบายมากสบายมาก
ไปมากรู้ว่าดันแล้วไม่ไปไม่เป็นดันละ
แข็งแกร่งมาก อืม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 
ได้ยินเขาว่า ไปเล่นเสาใหม่ทั้งคืนเลย
อืม
อยู่อร่อยอร่อยครับนี่ชอบ
เอาไหมจะเอากระปุกเลยนะหนูจะเอากระปุกนะแม่
จะ
หนูจะเอากระปุกนะแม่นะ
จะเอาทั้งกระปุกเลย
อ่าพอละวะลูก พอหรือยังคะกล้วยมาพี่จ้า เอากล้วยมาให้น้องเร็ว
กล้วยมา
กล้วยอยุ่ใช่เหรอ
กินวันละหวีนะคะกล้วยกินวันละหวีนะคะคุณแม่ คุณแม่กินหน่อยเด้อคุณแม่กินหน่อยเด้อ ก็ขอบคุณคุณแม่ หนึ่งมากๆนะคะ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
จ้าที่เอ็นดูน้องทรายทองเลยนะคะนี่ น้องทรายทองก็ชอบชอบเลยนะนี่อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอให้คุณแม่
อะไรมาก
แต่ว่ากล้วยนั่น
มีโชคมีลาภนะคะนะคะ เดือนนี้นะคะโชคดีดวงดีจ้า
ไปดูหรือบ่นี่
แม่หนึ่งจ้าทรายทองจะได้กินบารมีของคุณแม่หน่อยเด้อนี่ คุณแม่จะได้เอ็นดูหนูหน่อยเด้อนี่กับพี่มิ่งเด้อนี่แม่แม่หนึ่งของพี่มิ่งนะคะ
ๆอืมพี่หนึ่ง
จ้า
แม่หนึ่งของพี่มิ่งครับผม
หนูจะได้แข็งแรงเหมือนพี่มิ่งไหมคะแข็งแรงเหมือนพี่มิ่งเด้อ เด้อลูกเด้อ
เอาอีกเอาอีก เอาอีกเนี่ย
ยาบำรุงร่างกายนะคะสร้างภูมิร่างกายให้แข็งแรงนะลูกนะ จะได้แข็งแรงแข็งแรงเหมือนพี่มิ่งนะ
อู้อย่าพัด
นะคะนะคะ อืม ให้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ ว่าหนูชอบกินยาเหลือกินง่ายนะคะคุณแม่จ๋า
ชอบกินยาไหมคุณแม่
ไม่มีปัญหาเรื่องกินยาแล้วนะคะตั้งแต่ไปอยู่โรงพยาบาลมานะคะ
เก่งเลยเนาะ
กินยาเก่งมากเลย เอาคุณแม่เอาคุณแม่กินพอแล้วเห็นไหมเลย
เปีย
หมดไปครึ่งกระปุกแล้วนะคะ จ้าขอบคุณค่ะ
อ้อยแบบนี้
อ่าพี่จ้า
ตัวหรือบ่ได้ตัว
ว่าได้ตัว พูดความจริง
เจอไหมคะ
เอากล้วยไปให้คุณแม่ดู
เลือกไปหากล้วยมาให้ก่อน
นี่จ้ามาแล้ว
โอ้
ป้อนเลยป้อนเลย
พี่จ๋า
จ่าพาชิม
จ่าพาชิม
จับจะป้อนน้อง ไปคุณพ่อที่มีการป้อนคุณพ่อ
จ่าพาชิมครับวันนี้
พี่จ้าเสื้อขาวกับเพื่อนเสื้อเออแม่คุณแม่ป้อนเองอ่า นะคะกล้วยจัมโบ้จัมโบ้นะคะ
เอฟไฟ
มองไปเลย
อันนี้
อ่า
อันนี้มันเป็นกล้วย
อันนี้กล้วยกล้วยของออเดอร์แม่อ้อยเองค่ะ <laughs> แม่ซื้อมาไว้นะคะ
เออปล่อยดีนะ ยัดใส่ปากเลยนะ
อะไรอันลูกอันลูกอันลูกมันโยนที่ทำไมลูก
ยัดเข้าปากเลยจะได้
อุ้ยตก
เอายาเสบปากนะลูกนะอาปากว้าวว้าวว้าวอร่อยมากอร่อยมากกา อร่อยมากเลยกา เสียบบ่
เคี้ยวเคี้ยว
เสียบหลายเด้อ
เสียงเคี้ยว
เสียบมากเสียบมากค่ะอ่ะอาปาก อืมกึ๊บ
กินแบบตาเหลือกเหลือกเลย
อืมกินดิกินอย่าให้ร่วงนะลูกเด้อมันร่วงแล้วมันเสียดายเด้อ คุณแม่แน่คุณแม่ด้วยเด้อนี่ คุณแม่ก็หิวด้วย
นี่ ดูด
แม่ก็หิว
อืมคุณแม่ก็หิวคุณลูกก็หิว อืม อย่าให้ร่วงได้นะมันเป็นดินทรายเปื้อน
คุณแม่ขอแล้วคุณแม่คุณแม่ขอแล้ว
คุณแม่ขอร้อง
สูง
เอาก็พอ
อืม
อยู่ของเราไป
อืมนั่นอุ้ยร่วงแล้ว
จ่ายมาเลยยี่สิบบาท
ร่วงแล้วนะ
อ่ะนั่งไหม
ตัวคนก็ได้ดู
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นกา
ใจเย็นเย็น อืม อืมกินไม่ได้ดูดิดิดูจุดนี่
นี่โยนเลย
นี่ตุ๊ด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 
สุดจุดเข้าไปเลย
ยัดเข้าไปเลยแม่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินเร็วเถอะ หืมเยี่ยไวนะ
นี่ก็อยู่ได้เลย
อร่อยแล้วหวีหนึ่งแล้วอร่อยมากเลย
พ่อไป ถึง อีกทางหนึ่งเลย
อร่อยมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับเสียจ้า งอนงอนเพราะเสียจางงอนบ่
ให้คุณแม่หน่อยเร็วคุณแม่หน่อยเร็วคุณแม่ก็หิวนะคะ
ไหนแล้วนะ
รอกล้วยของคุณแม่ เอฟ ซี นะคะยังมาไม่ถึงนะคะฝากมาบ้านพี่บัวนะคะ
อืม
ให้คุณแม่ไลน์มาบอกเลยค่ะ แต่ยังมาไม่ถึงนะคะ
ยังเกาะวันหนึ่ง
ฮะ
อะไรเกาะคุณแม่
คุณแม่ เอฟ ซี หนูใส่ทองมาว่าฝากกล้วยมากับ บ้านพี่บัวแล้วแต่ยังมาไม่ถึงเลยค่ะคืนนี้นะคะสงสัยจะเป็นวันพรุ่งนี้มั้งคะ
โอ้ น่าจะพรุ่งนี้นะครับผม
จ้าพี่บัวยังไม่ส่งมาเลยยังฝากมากับ พี่ควานจอยหรอวะ
ขอบคุณครับขอบคุณล่วงหน้าครับ
จ้า ขอบคุณล่วงหน้านะคะ อืมนี่นี่ลูก
ให้คุณแม่ขอแล้วนะ
อืม พอหรือยังอ่ะให้ให้คุณแม่แล้วนะคะเอาคุณแม่กินที่ตกดินไหมนี่จะได้ลูกเอ้า
กินบ่
จัมโบ้กินไม่เหลือแล้วคุณแม่อร่อย จ้า
อิ
ไม่ได้กินเยอะก็ได้กินนะคะ ไม่ได้กินหน่อยไม่ได้กินเยอะ
อุ้ยหิวอีกแล้วนะ
ได้กินแล้วเดี๋ยวก็เอาเด้อกล้วยเราน้อย
พี่จึงเอามาให้ดูหน่อย อุ้ย
กล้วยน้อยกล้วย
หิวน้ำบ่น่ะทำไมพากันไปโอกันแบบนั้นนะ หิวน้ำดิแม่
กินไปแล้วค่ะนะ
อ๋อกินไปแล้วเหรอครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่สายทองเล่นเมื่อคืนกันครับเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งหม่องเก่า จังได
ไปทองไปสวนของพี่เจีย
โอ้เอ็นเอ็นนะครับเอ็นเอ็นมานะครับ อะไร
แข็งแรงมาก
เฮ้ย อะไรคะสายทอง ไปดูก่อนไปดูหน่อย อะไรอะไร หาเรื่องอีกแล้วครับหาเรื่องอีกแล้ว อยู่กับสองคนนี่หาเรื่องอีกแล้ว โอ้ยังอยู่ดีนะครับผม อุ้ย จื๊บ เฮ้ย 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 หาเรื่องครับหาเรื่อง เฮ้ยเฮ้ยตามตามครับผม
วิ่งก่อนแล้ววิ่งก่อนแล้ว ได้กินแล้วก็ขอบคุณก็ช่วยแล้วได้กินกล้วยก็กินวิตามินซีกินน้ำแดง วันนี้งดน้ำแดงก่อนนะคะ
วันนี้งด
จ้าเพราะว่าคุณแม่ยังไม่ได้ต้มน้ำเลยค่ะไม่ได้ต้มน้ำไว้น้ำอุ่นนะคะ เลยไม่เลยไม่ได้กิน
อ๋อ
จ้า
วันนี้งดก่อนนะครับผม
ไม่ไม่มีน้ำอุ่นไม่ได้ต้มเลยไม่ต้องกินหรอกวันนี้พรุ่งนี้ค่อยกินนะคะ
โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
จ้า
Subscribe ให้ช่องน้องทรายทอง Family ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะครับเนี่ย
บ๊ายบายค่ะ